หายแล้วแกสวัสดีครับ พวกเราทีมอะไรนะ ทีมอะไรนะ
ไอ้เหี้ยจำชื่อทีมไม่ได้เร็วมาก
ทีมอะไรนะ
Azura Yoru
Azura Yoru นะครับ ผมเป็น CEO ชื่อว่า Yoss Admin Yoss แล้วคุณนะครับ ผมมี
เออ เป็นแอดมิน
คุณนะ
Sun เนี่ยครับ
แล้วกูนึกว่ามึงจะใช้ชื่อแอดมินอะไรนะ เบะเอ้ย
อะไรอะไรอะไรอย่ามาเกรียน ไม่เกี่ยว เดี๋ยวเตะแม่งออกห้องเลย
เตะแม่งออกห้องก็ไม่ต้อง cast กันแล้ว
แม่ง ลบเพื่อนเตะแม่ง
ก็ไม่ต้อง cast กันแล้ว โอเคครับวันนี้เราจะแนะนำจุดซ่อนบอทในด่าน AI Canon
ครับ
ของเกม A.V.A กัน
และด้วยความสามารถของเรานะครับ เรา อาจจะไม่ผ่านในภารกิจ
ไม่ผ่าน
นี้ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็มาติดตามชมดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะรอดหรือไม่นะครับ
จะรอดหรือจะล่วงนะ
ครับโอเค เรามาลุ้นกันเลยทีเดียว
ตูด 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 ตูด
อ้าวยศเป็นตุ๊ดเหรอ
ไม่มึงอะ
มึงอะก็มึงนำตุ๊ดก่อนเลยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ก็กูด่ามึงไง
ไอที่ผมใช้เนี่ยเป็นสไน TPG แล้วก็ปืนก๊อกนำโชคของผมนะครับ
ปืนก๊อกนำโชค
น้ำกันว่านะครับ
ส่วนปืนบอกว่าปืน M16 M16 กากาก
คุณอย่าถือสาเขาเลยครับเขายังยาจกยากจน
อย่าจกยากทำไมมึงลงไปนอนแล้วครับสำหรับช่วงตรงนี้นะเป็นช่วงตรงกลางจะมีบอทซุ่มอยู่หลายตัวนะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้กลยุทธ์ที่แยบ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 เอาเหี้ยไม่ตาย
ง่วงไม่ง่วงง่วง หมดแม็กหมดแม็กโดนไอ้ยิง
พ่อมึงพ่อมึง อะไรวะเหี้ยเอือ
อะไร คุณ อีคือเลยอีคืออีคือ
Reloading อีกใต้ เอือ ลงไปนอนกันเลยทีเดียว โอเคทำไมคุณถึงตายก่อนอ่ะกลวิธีคุณต้องเป็นคนเปิดไม่ใช่เหรอ
แม่งชีวิต นี่แหละชีวิต รัน จริงๆครับแม่งเล่นกันสองคนแล้วแม่งน่าเกลียดน่ากลัวสองตัวบาท
อะไรวะ
เที่ยวนี้ไม่มีเลยอ่ะเนาะจริงมาก
แย่งกูคิวอีกนะ กูกำลังยิงเลย
คุณยศครับคุณ
เอื้อเอาอะไรดังเป่งรู้สึกเหมือนมีอะไรหลุดไปจากร่าง
จะว่าอะไรคุณบิดวอล์กเหรอ เห็นเมื่อกี้คุณลอยอย่าถือสาเลยครับเน็ตกากครับ
นี่ ฉุย
เต็มหน้าเน็ตกากเต็มหน้า
เน็ตกากเจอปืนกราดเต็มหน้า
แล้วคุณทำไมได้
เข้ายิงครับยิงแม้ยิงมาไปเรื่อยๆครับจนกว่ามึงจะตายครับ
แล้วคุณยศก็ไม่ได้คิวนะครับ
กูออกไปแม่งก็เป็นอย่างนี้ไงโด
นี่ผมเพิ่งได้คิวนึงตั้งคิวนึงเนี่ยครับพี่น้องชาวไทยอ้าว
กูวิ่งออกไปกูโดนอะไรวะ
มึงง่วง
ไอ้เหี้ย
มึงง่วงเหรอ มึงง่วงเหรอ ยังไม่ดึกเลยนะ แม่ ยิงซ้ำทีหนึ่ง
ทุย กูจะรอดูวันตายของมึง ทำอะไรอ่ะ
สไน PG นะครับมันต้องซูมก่อนออกโรงครับ มันง่ายๆก็คือเป็นแผ่นก๊อปนะครับมันเป็นหนังซูมนะครับ
ดู
คุณต้องซูมก่อนแล้วค่อยออกโรงนะครับ อย่างนี้เป็นต้น พยายามกะจังหวะให้ดี
ให้ดีเจอแบบนี้มึงยังจะกะได้อีกเหรอ
ไม่งั้น โดนหลอยแน่นอนหลอยแน่ เป็นสไนที่นัดเดียวตายและเสือกหนักที่สุดใน3โลกด้วยนะ โอเคเหลือ30วิ
นี่มึงจะรีวิว TPG หรือมึงจะรีวิวจุดซ่อนบอทกันแน่
ก็อย่างที่ยิงไปครับมันก็แอบอยู่ตรงนั้นตลอดครับเพียงแต่ว่าจำนวนจะต่างกันแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
ก็คือคุณต้องระวังจุดที่ว่าผมเดินไปตายให้ดีนะครับ
นั่นแหละครับจุดที่พวกผมตายครับก็คือจุดที่น่ากลัวมากครับง่ายๆคือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ตาแรกนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ ตายโผล่ไปตายก่อนเลย
โผล่ไว้ก็ลงไปนอน
<laughs> มารีวิวด่านด้วยแต่เสือกไอ้นี่ชีวิตแม่งแล้วเวลาแอบนี่
มารีวิวด่านแต่เสือกโชว์กากให้เขาดูอีก
เนี่ยดีมากเลยเนี่ยทำเลดีมากเลยครับเนี่ย กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วโลกนี้อยู่ยาก
โลกนี้อยู่ยากมึงจะออกไปทำเหี้ยอะไร
มันนั่งทำอะไรอ่ะ
ดู
มันนั่งหันหลังให้ระเบิด ตกลงมันจะแก้ระเบิดหรือมันจะมาขี้ <laughs> ไม่เข้าใจเอ้ยเข้าใจเลยบอทสมัยนี้มันทำเพื่อ
คุณออกลงไปเลย
คุณไม่อยากออกอะครับ
ยองยองเยสเอื้อ
ร้อยครับ ยังเย็นเรียบร้อย
กูไม่ได้แดกเลยใช่ไหมเนี่ยเอื้อ
ได้แดกแล้วตัวหนึ่งผมรีโหลดอยู่
เฮ้ยอีเหี้ยมาอีกสองตัว
หมวกหลุด
สรุปกูไม่ได้แดกเลยใช่ไหมเนี่ย อะไรวะ
Reloading Reloading อ่ะทำไมคุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณ wind walk ตลอดเลยวะ คุณลอยผมเห็นคุณลอยไปเป็นฉากๆรอผมแป๊บ
เน็ตคุณกาก
เอื้อ
โดไว้ก่อนพ่อสอนไว้
เรียบร้อยครับ ชีวิตนะมันเป็นการดิ้นรนมันคือการต่อสู้นี่
อะไร
นี่มันคือการต่อสู้
เหมือนเห็นรอยกระสุนเฉี่ยวหัวคุณไป
มันเฉี่ยวหัวผมไปโดนหัวคุณไง
อ๋อเหรอ ไม่พอดีกูยังมีชีวิตอยู่ กูยังมีชีวิตอยู่กูยังไม่ตาย
เนี่ย
I am alive แม่งวันแม็กวันคิวเลย
อย่าง อยู่ใช่ป่ะครับ ยังอยู่
อีสัตว์ เหี้ยมึงไอ้สัตว์
ยิง ไปดิครับยิงไปเลยยิงไปเถอะ ถ้ามึงแดกทัน TPG มึงยิงไปเถอะ โอเคจากจุดนี้คุณก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีตรงไหนอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรา
แต่เรายังไม่ได้ไปทางจุดหนึ่งครับคือเหี้ย
จะไปบุก นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปบุกจุดหนึ่งให้ดูกันอีกทีนะครับ
สรุปกูไม่ได้แดก แล้วกูก็ตายเลยนะอะไรวะ
ดีใจด้วย ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาบุก จุดหนึ่งให้ดูนะครับ
ต้องเข้าใจครับผมค่อนข้างยาจกตังไม่มีเลยใช้ได้แต่ปืนกากๆครับ
อย่าว่าแต่มันยาจกเลยครับมันเก็บ TPG ไปมันก็ทำมาหากินอะไรไม่ได้หรอกครับ
แล้ว
เพราะมันไม่สามารถโอเวอร์โซได้
อือหือ
Reloading
มันเหมือนกูยิงนัดเดียวตายแต่จริงๆมึงยิงใช่ไหม
ใช่คุณก็แบบเอื้อยิงอึกอึก กำลังจะถึงหัวแล้ว อึกแล้วผมก็ยิงจบ
กลงาม
อันโนน มีครับ
กลงามตูดไม่มีอะไรเลย ไปบุกจุดหนึ่งกันดีกว่า
คุณยศจะไปโกน ตุกนะครับ เนี่ยครับมันจะมีสไนอยู่ตรงนี้อาจจะมีตัวหรือ2ตัวนะครับสิ่งที่คุณต้องทำคือปาระเบิด แล้วก็หนี ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดคุณปาระเบิดคุณยืนนิ่งคุณเตรียมใจไว้เลยว่ามันอาจจะออกมาหาคุณก็เป็นได้ เดี๋ยว แล้วคุณ
ข้างหลังข้างหลัง
ไป
ข้างหลัง
<laughs> ยศมึงทำอะไรอ่ะ
อ๋อกูมองหลังมึงอยู่ไม่ได้มองหลังตัวเอง
มึงอาเบะมึงมองหลังกูทำดุยอะไรวะ
ถ้ากูยิงพวกเดียวกันได้กูคงยิงตูดมึงแล้วไอ้เหี้ย
นี่ล่ะเดี๋ยวรีโหลดครับ
ทำไมวะ เมื่อกูได้ทำเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยว ดูเหมือนชีวิตคุณจะเกือบหาไม่
โอ้
เข้าไปแล้วก็กดง่ามตูดกดง่ามตูดกดง่ามตูด
ไม่ เยี่ยมเยี่ยมเขาโคนงามตูดสำเร็จนะครับ
อย่ามาอย่ามาไฟอย่ามาไฟ
ต่อมาเรา อย่ามาไฟด้วยนะครับ
Enemy down down เต็มเต็ม <laughs> ดาวเต็มหน้าเลย
<laughs> คุณเนี่ยไม่รู้จักจำเลยนะครับเนี่ย นี่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับก็คือคุณโดนรอบหลังแล้วคุณก็ยังจะจ้องหลังกูต่อไปนะครับ ชีวิตนะครับมันต้องเรียนรู้นะครับ มันคือการเรียนรู้ครับ
ครับมันคือการเรียนรู้
เรียนรู้ที่จะดัก อ้าว
เรียนรู้จะดักเลย
ใจตกใจมาไงวะอู้หูมายังไงวะ เนี่ยครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อาจจะมี snipe อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมี snipe อยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะมีกลอยู่ตรงนั้นหน่อยนึง กลอยู่ตรงนี้ข้างหน้าห้องอะไรอย่างนี้ ก็จะราวๆนี้
ก็จะราวๆนี้
เดี๋ยวราวๆนี้แหละครับ เนี่ยจุดหนึ่งเนี่ยแหละครับ อย่างนี้แหละครับ มันจะอยู่ตามมุมซอกมุมต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ เราจะไปบุกจากทางด้านซ้ายนะครับ
โอเคครับงั้นเราอาจจะไม่อยากตามเขาครับ
ยศเขาไม่อยากตามผมนะครับ ถ้าเป็นสไนนะครับโปรดเจียมตัวและอยู่ตรงนี้ก็ดีนะครับ ถ้าคุณเจียมตัวอยู่ตรงนี้นะครับ โลกมันจะสวย เอื้อสวยงาม
สวยงาม เนื่องจากคุณสารินบุกตรงนั้นอยู่
งามด้วย
เพราะฉะนั้นเราก็ปลอดภัยหายห่วงเรื่องด้านซ้าย ถ้ามีคนไปด้านล่างแล้วนะครับ
หัก
คุณไม่ต้องกังวลเรื่องประตูนี้ครับตราบใดที่คนที่ไปด้านล่างยังไม่ตาย เพราะฉะนั้นเรามากดงับตู้ไอ้พวกนี้กันก่อนเลย
เอื้อ คุณครับ
ครับ
ผมตายแล้ว
อีสัตว์ อะไรวะ
คุณพูดปุ๊บเนี่ยคุณลงไปนอนดิ้นเลย คุณนี่มันปากอัปมงคลจริงๆเลย
ฮะ
เลวมากแช่ง
เขาเรียกปากดี
ปากดีเหรอ
ปากตะไคร้นั่นเนี่ยเต็มหน้ากูเลยอีเหี้ยใจเย็นใจเย็น
ปากตะไคร้ปากตะไคร้
มึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นปากตะไคร้
ผักกดแม่งวิ่งมายิง นั่นไง เขารอต้อนรับอยู่อะ
ปากตะไคร้ ปากตะไคร้
ออกไปเลย ออกไปเลย เขามีคนรอ subscribe คุณอยู่อะ
ครับ
sub อะครับ คุณรู้จัก subscribe ไหมครับ
Subscribe ไม่มีอะไรอ่ะ
อีคือ เดี๋ยวได้อีคืออีคือ
อีกคือ
อีคือ ไม่โดน อีคือ
อีกคือ อีกคือเอาชิบหาย
อีคือ อีคือเอ้ย คือ คุณยศเขาก็รอดไปได้ด้วยดี
แต่ดูเลือดกูก่อนนะ
สไนยศ อยู่คือ DSR 1 นะครับ เป็นสไนที่ถ้าเปลี่ยนมีด เปลี่ยนปืนยิงอะไรอย่างเงี้ย มันจะยิงได้ไว ค่อนข้างไว ถ้าเล่นควิกซูมก็
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะครับนี่ครับ นี่ครับชีวิตเอื้อ นี่ครับชีวิต
อ่อนไหวชีวิต
ชีวิต ขว้างระเบิดไปเสือกเด้งกลับมา
คุณยศคุณทำเหี้ยอะไรครับ
ชีวิต ชีวิตแม่งหรูหราเหลือเกิน
ชีวิตนะมันมีสีสันใช่ป่ะ มึงก็เลยปาระเบิดใส่ตัวเอง คุณครับมีอีกตัวมั้ง ถ้าผมเห็นไม่ผิดนั่นไง ไม่ขาดคำ รีโหลดดิ้ง
Reloading ไม่น่าจะมีแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวถ้ามันออกมายิงหน้าคุณนะนั่นไง
นี่ออกมายิงหน้า
ผมนี่แหละมันไม่ยิงหน้าคุณอ่ะ
คุณโดนอะไรไป ดูสาหัสทีเดียว
<laughs>
นะเดี๋ยวผมเข้าไปกดง่ามตูดมันให้แบบสงสาร
กิน ลำ ไม่เลือกเหลือเท่านี้
กดง่ามตูดกดง่ามไอ้เหี้ยใครปาแฟดวะ
<laughs>
สัตว์
กูนี่แหละปลา
มึงเห็นกูเป็นเพื่อนร่วมทีมมึงอยู่ไหม
ต้องโกนง่ามตูดสิครับ <laughs>
กดง่ามตูดโหวิ่งเต็มหน้าเลย มึงไม่บอกกูว่ามึงยังไม่เคลียร์เอือ
ผมไม่อยากบอกครับมันเยอะเกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ว่ามีกี่ตัว
ทำไมมันยังไม่
มีทั้ง3-4ตัวไงครับเห็นเปล่าโอ้โหเยอะแยะขนาดนี้คุณลงไปสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไง
เออกูวิ่งออกไปตายสินะ โทษทีครับเราไม่ใช่พวกใจเย็นเหมือนคุณนะครับ
จำไว้นะครับการเป็นพ่อฟ้าแม่ฟ้าเนี่ยมันก็ทำให้ฆ่าคนได้เหมือนกันนะครับใจเย็นๆนะครับ Reloading ที่
กระโดดเข้าไป headshot
เพราะว่านี้เล่นเป็นทีมนะครับค่อนข้างจะต้องทีมกันเลยทีเดียว
อ้าว ที่มันเดินเข้าไปเสือกไม่มีที่กูละมีเลย
เขาเรียกว่ายืนขึ้นเนี่ยครับ นี่มันต้องยืนขึ้นเอาไปคือ
ยืนขึ้น
คือยืนขึ้น
ยืนขึ้นเลยนะ
เที่ยวนี้แหละครับเที่ยวนี้เราต้องชนะอย่างเดียวแล้วเราไม่มีสิทธิ์แพ้แล้วนะคุณยศครับ
งั้นเราก็จะบุกไปด้วยกำลังทั้งหมด
ทิมมี่ มาเราจะมาบุกด้วยกำลังทั้งหมดที่มีด้วยกัน และด้วยกำลังทั้งหมดที่มีคุณยศครับวิ่งนำหน้าไป
กว่าได้
เฮ้ย
อีกุอีกุอีกุ เหลือไว้ให้กูมั่งก็ได้ กูถึงกูจะพลิ้วไม่ได้หมายความว่ากูจะไม่ยิงนะมึง
ผม reload อยู่นะ โอเคครับคุณบุกไปดูทางด้านขวาผมดูด้านซ้าย
โกลงามตูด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 
เพื่อ ไม่มีใครดูกลางนี่แหละครับชีวิตนะครับ
งามตูดงามตูด
กล้ามตูด
งามตูด เอื้อ เอื้อ
เอารอบนี้เราก็เฟลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรา ไปแล้ว
ก็คลิปนี้มันก็ไร้สาระนะครับอย่าหาสาระจากมันเลยนะครับ
ครับก็ไอเรื่องนี้มันก็ลืมบอกคุณผู้ชมไปเลยครับสโลแกนของทีมเราครับ
สอนให้รู้ว่า เอาหัวหายนะครับสองคนเพื่อนก็ตายกันทั้งคู่นะครับ
เออไม่เป็นไรครับ มันเป็นสโลแกนของทีม cast เราอยู่แล้วครับ ฮาเยอะๆสาระน้อยๆครับ fail เยอะๆสาระน้อยๆครับรอบนี้
โอเคนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวในครั้งต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถเอาใช้ได้แล้วเนี่ย เราจะถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะครับ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดี
สวัสดีครับ
see you บ๊ายบาย
See you.